โอเค ถึงยังเนี่ย โอเค เสร็จอ่า โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พบกับผมเต้อีกตามเคย ตอนนี้ก็ ซี เจ เพิ่งรับจ็อบเป็นแท็กซี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จากนี้เราก็ต้อง เอ่อ ตอนนี้ทุกแท็กซี่ทุกคันในเมืองก็กลายเป็นแท็กซิ่งเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวลองดูสิ มันจะเป็นยังไงวะ โอเค เป็นแท็กซิ่งเรียบร้อยแล้วนะ ผมทำเอ่อ quest แท็กซี่เสร็จไปแล้วนะ เอ่อห้าสิบคน ตอนนี้แท็กซี่ทุกคันกลายเป็นแท็กซิ่งเรียบร้อยแล้ว โอเค เรามาจะเริ่มงานต่อไปอย่างแรกขอไปหาอะไรกินที่ร้านไก่หน่อยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวตัดไปที่ quest ซี เจ เลย ตอนนี้เราก็เมืองก็วุ่นวายนะ ยิงกันตุ้มตั้ม โอเคเรามาเริ่มงานของ ซี เจ กันเลยแล้วกันนะ ดูซิเป็นงานอะไรวะ เออ where you flower your your hair หมายความว่าไงวะ เออ ใส่ดอกไม้บนหัวเหรอ
Motherfucker!
Motherfucker
That mute asshole!
นี่แม่งโคตรเงียบ เลย
That fucking snake without a tongue
โอ้โห มันจะเจอ งูไหมเนี่ย
gave me this shithole instead of a pink slip.
โอ้โห แม่งอย่างกำลังหนูอีสัตว์
I must be the biggest fucking idiot in the whole fucking world.
โคตรกากเลย อีคาทาลีน่ามึงให้เหี้ยอะไรกู
Holmes,
เนี่ยเฮ้ยใจเย็น
take it easy. At least we're alive.
โฮม เรามีชีวิตอยู่
Carl, friend, fellow traveler, relax, man.
ข้าวเพื่อน แล้วก็นักเดินทางทุก
You're really killing my fucking vibe here.
คน โอเค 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 The Two ทำให้พวก
Well, I'm sorry I'm fucking up your vibe, old man, but I can't wait to get my hands on that mute and your bitch-ass cousin.
เราใจเย็นเออ กู ขอโทษที่กูโวยวายแล้วกันไอ้ แก โอเค
My cousin?
อ่ะฮะ เฮ้ย หลานชาย
You're gonna diss my familia?
เราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ เออ ทะเลาะกัน เออ
My bad, man.
เออ กูขอโทษ
I'm just pissed for all of it. I mean, look,
กูก็แค่ หงุดหงิดนิดหน่อยอ่ะดู
we in a strange place.
ดู ที่นี่มันที่แปลกๆ
We got shit to our name, and for once,
แล้ว ก็ ทุกอย่างมันเหี้ยไปหมด แล้วนี่อะไร
I try to make something work at this garage, and it ain't even a garage.
ดูสิเราจะ ทำงานที่ร้านกลาดแบบนี้ได้เหรอ
Then make it into a garage.
เฮ้ย เราทำให้เป็นโรงรถที่ดีได้ โอ
Oh, that's a great idea, sis.
้ เฮ้ย นั่นความคิดที่ ดีดิพี่อ้าว
Won't you shut up?
ไอชิบหายแล้วก็
You know what, Carl?
โอ้ย ช่างแม่งไอ้เหี้ยมีแต่ด่ากัน
Come on, man. There's these two guys I know. Used to work on marine engines. Till Lamar bought their business over in Vice.
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
Now they...
คืออะไรไม่รู้ เออโอเค ขึ้นรถไปแล้วก็ไปทำอะไรวะ แต่ที่รู้เลยคือเราอยากจะทำให้โรงรถนี้เป็นโรงรถที่ดีนะ จากความคิดเห็นของพี่สาว มึง คิดออก
Hey, man, how you meet these dudes anyway?
โอเค
I met them at the eighty-nine Fiero Love-In, apparently.
ไปที่
Apparently.
หกเก้า โนเพียอะไรมันไม่รู้
You know how it is, man.
เอ้ยช่างแม่ง เถอะ
Field of tents, crazy-ass music,
ไปให้ทำอะไร ยังไม่รู้เลย
a quart of mescaline vodka, polar bears.
อ่ะฮะเลี้ยวข วา เอ้ยไอสัตว์
Polar bears? Yeah, go figure.
โอ้โหเหี้ยขับรถเหี้ยอะไรวะเนี่ย
But they were funny guys, man. Great sense of humor.
โอเค ไปเอ้ย รถมันก็ดิฟจัง
Hey, you damaged my bike!
เออ มันก็ไม่บอกนะทำอะไร
Please clear my path.
มันให้ไปที่อะไรแปดเก้าเพียอะไรของมันอะไปไปไปลองไปดู ไม่รู้เลยให้ทำอะไรแปดเก้าเพียที่ว่า อ๋อ มันคือปั๊มน้ำมัน
This here's Vietnamese gang territory.
นี่เหรอ มีแก๊ง เวียดนามอ๋อ
Da Nang Boys, Shining Razors, Butterfly Children.
นี่เป็น อ่ะฮะ
Watch yourself, dude. These cats are real serious.
โอเคเขตนี้เป็นเขตของนาดังบอย อย่างที่มันบอก ดานังบอย เออ ก็คือแก๊งเวียดนามนะ มาดูซิ มันให้ทำอะไรวะ เอ่อกดแคปแล้วบีบแต่ โอเค
Hey, Jethro.
เอ้ย เจ็ตโล อ๋อ หาคน เข้าทีม
Hop in, man.
อย่างนี้ เนี่ยจำได้ละ
I've landed you a real job.
อ่ะฮะ
Hey there, Truth Dude.
เอ้ยทูสดูด
Oh, man, do, do I owe you?
เออคุณเป็นหนี้มึงเหรอ
'Cause I swear I paid for that weed, dude.
กูสัญญา ว่ากูจะจ่ายให้ เว้ย
No, man, we're good.
เฮ้ยไม่เป็นไรกูโอเค
Think.
คิดว่า นะ
Jethro, Carl.
เฮ้ยเจ็ดโลข้าวข้าวดี
Carl, Jethro.
What's up, man?
เจ็ดโล What's up man
Can we swing by the hospital? It's over in Santa Flora District.
อ่ะฮะโอเค
So, you know, like, what's the deal, dudes?
ไป ที่โรง พยาบาลโอเค
I'm opening the garage in Doherty by the waste ground. You know,
จะเปิดโรงรถมันต้องมีมัน
car mods, lowriders, all that shit.
ต้องมีพนักงานใช่ไหม เปิดโรงรถโอเคก็คือเ
You down? Do polar bears shit in the wood?
อาง่ายๆคืองานนี้คืองานเกณฑ์คน โอ เคเข้าใจละ
No, but they've been known to shit in the liquor tent, if I remember it right.
Yeah, that was like
อ่ะฮะ ไปที่โรงพยาบาลไกลป่าวะไม่ไกลโอ้โหไกลอยู่นะโอเค
so gone.
ตามนี้ตัดเอาไปมาแล้วก็ถึงโรงพยาบาลแล้วเราจะเกณฑ์ใครเข้าวะเนี่ยดูก่อนดูสิ
What we here for anyway?
เออเราจะมาที่นี่ทำไมวะไม่มีอะไรอ้าว
Nothing. Oh, don't look.
โอเคดู
Cover your faces. Think about a yellow rubber duck.
ดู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 หน้ามัน
You tripping again.
อ่ะฮะ
Shh.
ชื่อก็คือเราจะไปเอารถคันนั้นเหรอ
Okay, I've seen enough.
โอเค เห็น พอละ
Let's go see if we can find Dwayne.
เอ่อ ไปหาเวน
He's working a hot dog van at the tram terminal in Kings.
เดเวนไหนวะ อ่ะฮะ
Come on, dude. What's all that about?
You don't want to know.
ไปไหนเอ่ย
Why?
Do you know what a subdermal neurophone is?
โอเคมันให้ไปไหนวะอ๋อใกล้ๆโอ เค
A what?
Exactly. Sometimes it's best to stay in the dark, kid.
งานเกณฑ์คน ว่ะ อยู่ใกล้ๆเออโชคดีนะที่ไม่อยู่ใกล้ไม่ไกลมากไม่ต้องตัดดูซิงานฮอทดอกอ๋อนี่ไงร้านฮอทดอกที่มันว่าเมื่อกี้ปะอ่ะฮะเราต้องบีบแต่ปะโอเคอุ้ยตำรวจ
Dude, Dwayne, man, how's the hot dog business?
ดูเด เวนเป็นไงมั่งธุรกิจฮอทดอกเป็นไงปะ
It's totally shit.
เอ อทุกอย่างก็เหี้ยหมดทำไมมีอะไร
Why? What's happening?
Well, my friend Carl here is opening a chop shop.
จะมาเยาะเย้ยกู เหรอ เฮ้ยนี่ มีเพื่อนผมชื่อ เขากำลังจะเปิดร้าน
Jethro's in. How about you?
ลงรถอยู่อะเจ็ต โลแล้วมึงเอา
Uh, yeah, cool, man.
เปล่าโอเคได
Uh, I've got like some shit to take care of first, though.
้ อ่ะฮะทำภารกิจธุรกิจฮอทดอกมันไม่
So, uh, you tell me where you guys are gonna be at, and I'll meet you dudes there.
รุ่งนะก็ มาช่วยงาน ที่โรงรถแล้วกัน น้อง
The garage is on the waste grounds in Doherty.
โอเค โรงรถแม่งโคตรขยะเลยเดี๋ยวเจอทีหลังโอเคเราก็ได้เออด
I see y'all later.
เวนมาเป็นพวก
Okay, next stop, cop station downtown.
เออต่อไปที่ cop station downtown
What? You out your mind.
ฮะอะไรวะ
Why?
ทำไมวะ
If I told you, the likelihood is you'd get a probe up your ass within a month.
คือบอกแล้ว ไงเราต้องมี backup เว้ย นะฮะ
Like, listen to the man, dude. He's real serious about that shit.
อ่ะฮะ
Well,
โอเคมันให้เราไปที่เออสถานีตำรวจเพื่ออะไรวะต้องการ backup เหรอยัดเงินตำรวจงี้ปะไม่รู้ว่าลองไปดูเดี๋ยวก็รู้เองอะเดี๋ยวไม่ค่อยไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่อะแปลไม่ค่อยถูกปะดูสิไปที่สถานีตำรวจที่นี่ปะโอเคเลื่อนลงแล้วก็เลี้ยวขวาอ่าฮะเอ้ยโอเคเกือบแล้วโอเคนี่เหรอสถานีตำรวจ โอ้โห โอ้ยดูตาตื่นมาก
Okay,
ตา แหกมากเลยทู
you know the drill. Don't look interested in anything.
โอเค อ่าฮะหาอะไรที่มันน่าสนใจหน่อยวะ
Picture a pink golf ball in your mind.
โอ้เจ้าพิกก็แบบแบบอะไรของมันวะ
Okay, we're good to go.
โอเค เรา ต้องไปได้แล้ว
Where to next, spacehead?
ไปที่ไหนสเปซเฮด
There's an electronics guy I've had dealings with.
ไอหัวอวกาศ
Goes by the name of
เออโอเค name ซีโร่โอเคเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์
Zero. He could fix a supercomputer with a paperclip.
โปรแกรมเมอร์โอเค
He's got his own shop, but he's always ready to help fellow travelers along the path.
ไปรับคนที่ชื่อว่า ซีโร่นะ
Let's go introduce you to...
โอเค
Look, what's going on, True?
ไปหาซีโร่ เออแล้วเป็นไงทรู
Who was them dudes?
Don't go there, man.
เออ
Listen to Jethro. Now, what if I told you we never went to the moon?
ฟังเจ็ตโล
J F K lives in Scotland with Janis Joplin. And the only reason we've been in a Cold War for the last
ไปหาซีโร่ดีกว่า
forty-five years was because snakeheaded aliens run the oil business.
ปล่อยให้ชุดคุยไปกูไม่รู้หรอกมันคุยอะไรมัน มันดูกาวๆไงไม่รู้อ่ะ
I think you popped another micro dot.
เหมือนคนเมากาวคุยกันอ่ะ
Good.
โอ้ยสัตว์
Keep it that way.
ใช่ขับรถชนกูได้ ไปไปหาไอ้ทรูกัน อันนี้ก็เป็นเขตไชน่าทาวน์กูจะโดนด่าเช่าหนีมาไหมเนี่ย ไปไอ้ซีโร่ ไป เพื่อนร่วมแก๊งลงรถมาละ แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาข้างหน้าแล้วกันได้ไหม โอเคก็อยู่ใกล้ๆโรงรถของเราเลยนะซีโร่เนี่ย ไป อ๋อกำลังนั่งเล่นเกมอยู่เลยเอ้ยขับฮอด้วยเว้ย ดีแต่อ่ะ ไอซีโร่
Leave me alone, Berkeley.
ไป ไกลๆพวกเบิร์กลีย์พวก
This is stalking.
มึงมาตามกูใช่ไหมเอ้ยทรู
Oh, hey, Truth.
Get in. I'll fill you in as we drive.
ขึ้นมา กูจะพาพวกมึงไปเที่ยวว่าไงเจมส์สรุปชื่อซีโร่หรือเจมส์
Home, Jane. Carl, Zero. Zero, Carl.
ข้าวซีโร่ซีโร่ข้าวข้าวซี
Sup?
โร่
Carl here is opening a garage around the corner. I told him you're the man to speak to when it comes to electronics.
อ่ะฮะ ซี เจกำลังจะเปิดเออโรงรถแถวมุมนั่นอ่ะ
<laughs> Actually, I'm the only man to speak to.
โอเค
<laughs> Grade A tip-top genius, that's me.
อ่ะฮะ
You should drop by the shop sometime. See some of my shit, bro.
I'll do that.
โอเคเดี๋ยวทำเองไปส่งที่โรงรถโอเคเราก็เกณฑ์คนมาเรียบร้อยแล้วนะ ไอ้ที่ให้ไปดูนี่คืออะไรดูลาดราวเหรอ โอเค นั่นก็รถของดาเวนนะคิดว่าโอเคดาเวนเอามาถึงแล้วโอเค เราก็รวบรวมเดอะแก๊งเราครบ แล้วงานโรงรถโอเคพวกเราเฮี้ยโอเคมา
Okay, we here.
ไอ้ธุรกิจโรงรถ งานแรกเกณฑ์คน
A week of hard work, and we'll transform this place.
เป็นไงเราต้องเปลี่ยนแปลงที่นี่
Hey, Caesar, come over here.
นิดหน่อยซีเซอร์เอ้ยมานี่
What's up, eh?
ว่าไงบี
Caesar, this Jethro,
เซล่าซีซ่าดีเจ็ตโลดเวนซีโร่เฮ้ย
Dwayne, and Zero. Hey, man.
man dude
Dude.
Salutations, my sibling.
อ่ะฮะ
Orale, let's get to work.
เออพวกเราทำงาน
Hey,
กัน
hey, Carl, look. I think I found a way for us to get paid.
เฮ้ยข่าวดู นี่ ดูนี่ดิ
I ain't going to no college to study no accounting.
เออกูไม่มีอะไรกูไม่ว่าง โว้ย
No, idiot, property.
เฮ้ยนี่มัน
Decorating ain't exactly.
โอเคช่างแม่งไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ มาทำงานอันนี้เกณฑ์คนนะทำงานได้คน ดีเหมือนกันดีกว่าทำงานแล้วไม่ได้เงินนี้อ่ะเมื่อกี้ก็ไปแท็กซี่มาได้เงินเหมือนกัน แต่ถ่ายรูปผมก็ยังไม่ได้ไปถ่ายนะผมขี้เกียจ โอเคมาเริ่มงาน ซี เจ ต่อ เออเอาโทรมาหาพ่องเหรอว่าไง
Yeah, what?
ว่าไงครับ
Sorry, Carl, are you busy?
สวัสดีครับคุณว่างเปล่าซี
Zero?
โร่เอ้า
Nah, man, good to hear from you.
มีอะไรไม่ว่างเว้ย
What's up?
มีอะไร
Disaster!
เอ
My landlord is selling the shop.
อ เจ้าบ้านผม กำลังจะขายร้านผม
I'll have nowhere to live and no safe haven from Berkeley.
อ่ะ ผมไม่มีอะไรผมต้อง save ไอ้เบอร์ลี่
Ah, I'm looking to invest in some property at the moment.
อ๋อ โอเค
Maybe I'll swing by.
โอเคเดี๋ยวช่วยให้ก็คือซีโร่กำลังเออจะโดนเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเจ้าของบ้านนะยึดบ้านคืนเพราะไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่ามั้งนะก็เลยอยากจะหางานทำเพราะพวกเบิร์กลี่มันถล่มทลายบ้านซีโร่อยู่ก็เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน quest แม่งยากแบบคุยๆเลยเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังยากสุดในซีรีส์แล้วมั้ง ฮ่าฮ่าฮ่ารีทริปโอเคกูรู้เลย quest อะไร
Carl, how's San Fierro?
ข้าวเป็นไงบ้างที่ซานเฟียโร
It's fucked up.
แม่งโคตรเฮียเลย
I can honestly say I wish you was here.
เออกูพูดตรงๆเลยแม่งกูว่าจะดีที่หวังว่าจะ
Great!
ดีที่นี่นะ
Now you got the present for that friend of mine, right? You know, the one trying to get me and old Officer Pulaski into trouble?
อ่ะฮะ ใครโทรมาวะเดี๋ยวนะ
Yeah.
ฟังเสียงก่อน
Why don't you put that up in his car and give WeTip a call?
อือฮึ
Hey, motherfucker, the code of the streets is that I don't snitch.
เอ้ยไอ้เย็ด แม่ไอ้โคตรสุด
I don't give a fuck.
เออช่างแม่งเอาเป็นว่าเอ่อ the ดี เอ on the way เอ่อ White Hotel อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคก็คือไปที่เอ่อโรงแรมก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าผมอยากได้รถสักคันเนี่ยเออจอดนั่นแหละที่มากที่รักกูขอเลยแล้วกัน
Oops.
นี่แน่ทุบหัวแบะ
Sorry about that.
ที ซี เจ หกร้อยนี่แหละคันนี้โหดไปเราไปที่โรงแรมไกลปะวะเดี๋ยวนะก็ไกลอยู่ตัดเอาแล้วกันโอเคเราก็ถึงหน้าโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะโอเคจอดรถดูลาดราวกันโอเคก็มีบอยพนักงานเอ่อ ดี เอ will dropping the car อ๋อ ดี เอ จะทิ้งรถไว้ที่นี่แล้วให้เราโดรถโอเคไปที่เอ่อใต้ดินตามรถคันนั้นไปโอเครอก่อนรอก่อนทำอะไรวะโอ้โหถล่มทลายมากเมืองนี้โจรกับตำรวจยิงกันเป็นเรื่องปกติโอเคเราก็ไปเอ่อตามรถคันนี้ไปแล้วก็โดชุดมันมาโดชุดบ่อยเขาเรียกว่าบ่อยปะวะพนักงานเก็บรถเนี่ยโอเคแล้วก็เก็บมันซะโอ้ยจอดข้างๆแม่งเลยโอเคแล้วก็เก็บมันนะเฮ้ย
Run away, fool.
ตีน ตืบมันตืบมัน โอเคได้แล้วโอเคได้เป็นบ่อยบ่อยเก็บรถมาแล้วฮ่าโคตรหล่อยีเคมึงอัดตูดมึงไม่เนี่ยซีเจโอเคไม่นะ
That's very kind. You don't need this no more.
โอเคเออจากนั้นเราก็วิ่งออกไปสวมรอยเรียบร้อยภารกิจสวมรอยโดรถภาคห้าก็มีเนี่ยงานแบบเนี้ยชุดนี้เลยกูจำได้เลยเล่นกับไอ้ยีนอยู่ มาเป็น บ่อย
Ah, you must be the new boy. Get in line.
เฮ้ยคุณจะเป็นเด็กใหม่แน่เลยอ่ะต่อแถว ต่อแถวรับงานไหนว่า ดี เอ ดี เอ กำลังขับรถมาโอเคเราต้องไป แย่งก่อนแย่งงาน เด็กใหม่ต้องแย่งงาน โอ้ฟ้าร้องฟ้าผ่า มาไหนว่า ดี เอ รอ ดี เอ มาแล้วก็สวนไปเลยเสียบเลย ไม่ต้องต่อแถวไม่ต้องต่อคิว เอาไปเลยรถเบนซ์ใครอยากได้ผมไม่เอา โอเคให้มึงเลย เดี๋ยวรอรถ ดี เอ มาก่อน ว่าไงสัตว์โอ้โหหน้ามึงนิ่งมาก ต่อยกันเปล่าสัตว์ <laughs> มีมอง ไหนว่ารถ ดี เอ ผมหาอยู่ ดี เอ รถเป็นยังไงวะแม่งไม่มี ข้อมูลบอกเลย
Hey, that's the D A. He's a good tipper.
เฮ้ยนั่น ดีเอ โอเคทิปดีนะโอเคมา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  มา
Take the car.
นี่เลยได้ละ ดี เอ เสร็จกูละ โอเคเอารถ ดี เอ ไปที่โรงรถของเรานะภายในสองนาที โอเคไป เรียบร้อย ว่าแต่เอาไปทำอะไรรถ ดี เอ วางระเบิดหรือยังไง ว่าแต่ ดี เอ เป็นใครวะผมไม่ได้ดูอ่ะไม่ได้ดูคัตซีน ทำไมเราต้องเอารถมันมา ก็คือเอารถมันมาวางระเบิดใช่ไหมผมจำไม่ได้แล้วอันนี้จำไม่ได้จริงๆนานแล้ว มา ดี เอ ทิปดี ดี เอ ทิปดีเขาบอก ก็เลยอ่ะทิปมึงก็เสร็จเรียบร้อย กูจะวางระเบิดรถมึง ไม่รู้มันถ้าเอาจะเอารถไปทำอะไรนะผมเดาว่าเอาวางระเบิดอ่ะผมจำไม่ได้แล้ว โอเคเอารถแม่งมา ดูสิ ปอแปะมาเสียบเลย เรียบร้อยอ๋อยัดยาโอเค ไม่ได้วางระเบิดแต่ยัดยาว่ะ <laughs> โอเคเอารถไปส่งที่โรงแรมเหมือนเดิม แล้วเราก็แจ้งความจับไอ้เหี้ย ดี เอ ติดยาไอ้ ดี เอ ค้ายาประมาณนี้ป่ะโอเค น่าจะประมาณนั้นแหละมา ดี เอ ขายยาว่ะ ดี เอ มึงแม่งโคตรเหี้ยเลย ซี เจ แปลว่า ดี เอ น่าจะทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับโรงรถเราอ่ะเราก็เลยตัดตัดคู่ค้าแม่งเลยเราจะผูกขาดธุรกิจ <laughs> อย่างเหี้ยเลย ซี เจ แม่ง <laughs> ซี เจ หรือพวกมึงเหี้ยกันแน่วะมาเอาละได้ละ ทันเวลาพอดี โอเค ไปเรียบร้อยจากนั้นก็กลับไปข้างนอกแล้วก็โทรเรียกตำรวจ <laughs> อย่างคุยเลยระยำชิบหาย แม่งโคตรระยำไอ้ ซี เจ ว่าไม่ใช่ความคิด ซี เจ หรอก ซี เจ ไม่น่าคิดงี้ได้ ว้าเราก็ยืนดู อันนี้ก็ ไอ ดี เอ แน่นอน อ่ะโทรเลย
Hello? This We Tip?
ว่าไง
I seen something highly suspicious you should come check out.
เอ้ย นี่ทิปของเรา กูเจออะไรสัก อย่างเนี่ย มามาดูหน่อยสิ อ่า เรียบร้อย โทรเรียกตำรวจ เราก็ยืนดูแบบแอ๊กแอ๊กอ้าว โดน แล้ว
Police, don't move!
ตำรวจอย่า ขยับ
The car with your hands in the air!
ออกมาจากรถแล้วก็ยกมือขึ้นซะ อ่า เรียบร้อย
Do you know who you're fucking with here?
มึง มาทำอะไรที่นี่
I'll have your badge, you moron.
อ๋อฮะ มึงมันโมรอนหุบปาก
Shut up! You find anything back there?
ซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง
Found anything? He's got half of Mexico in here.
เออ กู เจอ กูเจอ ของดีที่เม็กซิโกอ่ะ
Must be two tons of Mary here.
โอ้โห สองตันที่
What?
แมรี่
But but I've never seen.
เฮ้ย กูไม่เคยเห็นเฮ้ย
How could it be?
มัน เป็นไปได้ยังไง
Hell of a defense you got there, buddy!
ใบปีป้องเดือดโดนต่อยเรียบร้อย ลาก่อน คือจะบอกว่าไปแก้ตัวในศาล <laughs> เรียบร้อยไม่น่ารอด หลักฐานชัดขนาดนี้ โอเค ต่อไปก็ทำ quest ซี เจ quest ตัวเอง ต่อเรียบร้อย
Damn, you fell off?
ตำรวจกูขอละ บ๊ายบาย มา เราก็ถึงโรงรถ ซี เจ แล้วนะ โอเค เอารถตำรวจไปเก็บก่อน ผม ผมเผื่อได้ใช้สักวันนะ ผมคิดว่า โอ้โห รถเพียบเลย ผมว่าเอาไอ้คันใหญ่ออกเถอะ แม่งเกกาสัตว์ มาหรือไม่ก็จอดดีๆก็ได้ เอามามามาจอดธรรมดา มา แม่งจอดได้สี่คันเลยเนี่ย แม่งเจ๋งว่ะ มา เอาเลย ไปแล้ว ปิด ปิดโรงรถ รถคันนี้เป็นของเรา โอเค งานต่อไปให้ทำอะไรวะเนี่ย เออ deconstruction deconstruction นี่คือ เออ รื้อใหม่ปะ
Hey, homies.
เฮ้ย homie
What up, Carl?
What the fuck is going on?
ว่าไงเข้า What the fuck is going on
Do I look like a hooker to you?
ดูสิมันหา
What?
Those assholes keep saying shit to me.
ว่ากูเป็น กะหรี่ อ่ะ อีดองพวกนั้นเนี่ย
Who said this to you?
The construction workers up that hill.
ใครพูดถึง มึง ไอ้พวกช่างอ่ะโอเค
I'ma fuck him up. Nah, hold up.
เดี๋ยวจัดการเองเฮ้ยพี่
I got this.
เดี๋ยวผมจัดการ เอง
I need to go teach him a little respect, huh?
โอเค เดี๋ยวผมจะสั่ง สอนมันให้เลยให้มันรู้จักเคารพซะบ้าง
That's right. Yeah.
เฮีย
I've been thinking about getting me some new land anyway.
โอเค โอเค มันมีคนว่าน้องสาวเราเป็นกะหรี่นะ เราก็เลยจะไปสั่งสอน ไอ้เหี้ยไม่งเคยไม่งจังไรสัตว์ <laughs> โอเค มึงกล้าว่าน้องกูเป็นกะหรี่กันเหรอ เดี๋ยวกูจะทุบให้หัวแบะ พวกมึงเรียงตัวเลย แม่งซ่าผิดคนแล้ว กูจะได้รู้สักทีว่า พวกเราจะเป็นผู้มีอิทธิพลคนใหม่ โกฟสตรีทจะมาครองที่นี่ มาถล่มเลย เออ ตอนแรกก็ทำลาย เออโรงช่าง มีวิธีทำลายหลายวิธีนะ แต่ผมใช้อันนี้แล้วกัน ไอ้รถดูดเนี่ยแหละ ดูด <laughs> ชนแม่ง ตูม อ้าว เฮ้ย เอ่อ บอกให้ระวังระเบิด อ๋อ โอเค โอเค พังละหนึ่ง ผมจำได้ให้ใช้รถดูด ถ้าผมจำไม่ผิด ที่จริงใช้ระเบิดก็ได้ เอาปืนยิงระเบิดอะ แต่ไม่เป็นไรดีกว่า เอาเนี่ยแหละ ชนเลยไอ้พวกช่าง ว่าน้องกูเป็นกะหรี่เหรอ เฮ้ย มีปืนด้วย หลบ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  แล้วยังไงอะ รถใครเจ๊งกัน โอ้โห แม่งดิฟได้ด้วยว่ะ โอเค ทำลาย ฐานเคลื่อนที่เรียบร้อย ลงช่างเหรอ โอเคเหลืออีกที่หนึ่ง เฮ้ยทำไรโอ้โหมึงจะดิฟแข่งกูเหรอไม่มีทาง กูโหดกว่าอยู่แล้วพวกกูเป็น ซี เจ ซี เจ of Grove Street เลยนะเว้ย อือระเบิดโอเคเรียบร้อย What the fuck กูกำลังขี้อยู่
What's all that damn clatter?
เอ้ยนั่นมันเสียงเหี้ยอะไรเนี่ยอ้าว อ้าวบ้านบึ้ม
Holy crap, I didn't see nothing.
Holy crap กูไม่เห็นอะไรทั้งนั้นโอเคกลับไปขี้ต่อ เอ่อดัน ห้องน้ำเคลื่อนที่ไปลง หลุมคอนกรีต <laughs> โอเค โอ้รถไอ้นี่แล้วนี่ว่ะโอเคผมเอาคันใหม่ดีกว่า ว่าไงสัตว์แน่จริงลงมา ไงกูมีปืนพกนะเว้ย เอ้ยเหี้ยเกือบละ ปุ่มเพชรช็อตไอ้เหี้ยโกงโกง เดี๋ยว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 อันนี้แล้วกัน เอ็ม พี ห้า ควยเกียนโอเคหัวหลุด เรียบร้อยจากนั้นเราก็เออ ดันไอห้องน้ำเคลื่อนที่เฮ้ยมีเชนซอด้วยนี่ว่ะ ห้องน้ำเคลื่อนที่อันไหนวะมีทั้งสองอัน เอ่ออ๋ออันนั้นไงอันที่มี mark สีแดงโอเคตามนั้น โอเค รถดูด มาฆ่าหมกปูนว่าน้องกูเป็นกะหรี่เหรอ มึงใช่แบบว่าไอตัวที่ว่าน้องเป็นกะหรี่อะ ว่าน้องเอากอดไป โอเคอ้าวเฮ้ยเพื่อนมาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์มาเคลียร์กันหน่อยปั๊ม skill ปืนนี้หน่อยก่อนยังไม่ได้ปั๊มเลยอ่ะชิบหายแล้ว ปุ่ม headshot ปุ่ม headshot ปุ่ม ปุ่ม
I like to share.
ไปปั๊มปั๊ม skill ปั๊ม skill เฮ้ยยิงโดนหน่อยดิเออโอเค skill up แล้วตอนนี้กลายเป็นแก๊งสเตอร์แล้วน่าจะระดับแก๊งสเตอร์แล้วล่ะ
That's cool.
โอเคจากนั้นเราก็ดันห้องน้ำเคลื่อนที่ลงหลุมไปซะ โอ้กอดอ๋ออ๋อโอเคลงไปสิวะ มาเอาใหม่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  ซี เจ กบสติกูลุงทำได้ ไปลงไปเออนั่นแหละ โอเคจากนั้นเราก็เอารถคอนกรีตมายัด รถโม่ปูน เออโอเคเฮ้ยที่จริงใช้เคนก็ได้นี่หว่าช่างแม่งเถอะกู
You don't need it now.
กูใช้นี่ไปแล้ว ใช้รถดันไปแล้วโอเครถดูดฆ่าหมกปูน โอเค มันให้เลือกวิธีฆ่าเว้ยใช้เคนก็ได้ แต่ใช้รถนี้ดันก็ได้ผมว่าใช้รถดันง่ายกว่าเคนแม่งดูยุ่งยากนิดนึง เรียบร้อยมึงเสร็จกูแน่ ไปเรียบร้อยฆ่าหมกปูน ลาก่อนดันมาว่าน้องกูเป็นกะหรี่ไง ซี เจ สั่งสอน มึงกล้าดีนักมึงซ่ามาจากไหนวะ รู้จักกบสตรีทน้อยไป โอเค ไปลาก่อน มา โอเค อันนี้ทำงานล้างแค้นโดยเฉพาะเลยเนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อใคร มันไม่ได้เงินอยู่แล้วแหละ เราทำงานเพื่อตัวเองอะ <laughs> ไป มาเริ่มงานต่อไปกลายเป็นงานลงรถแบบ อ้าว ใครโทรมาวะ
Yeah, what?
ว่าไงสัตว์
Yo, man, it's Jethro, dude.
เฮ้ย นี่ เจ็ตโลดูด
Hey, Jethro, what up?
เอ้ย เจ็ตโลมีอะไรวะ
Well, I was talking to Caesar and, uh,
เออกูคุยกับซีเซอร์ แล้ว
don't get me wrong, dude.
เฮ้ย อย่าเข้าใจกู
I mean,
ผิดนะกูเข้าใจ
you are one out there dude when it comes to driving, man.
เออ
But Caesar,
อะไรวะ เดี๋ยว ขอจับใจความก่อน
he told us how many cars you get through, dude. And me and Dwayne were like, whoa.
อ๋อฮะ
What is your point, Jethro?
เออ ขอประเด็นหน่อย
No, no point, man, no point.
ไม่มีประเด็นอะไรทั้งนั้นน่ะ
Just that there's an advanced driving school, like,
ก็แค่ อยากจะขับ อ๋อ โอเคเราต้องไป
just up the road from the garage, man.
เรียน
Like in Dory.
โรงเรียนขับรถ นะ
Driving school?
โอเค
Man, exactly what you trying to say, man?
โอเค
Nothing, man, nothing. It was
โอเค เข้าใจแล้ว ก็คือเราต้องการมีรถหลายคัน แต่เราต้องมีใบขับขี่ก่อน
Didn't you see me?
เราก็ต้องไปฝึกใบขับขี่ให้ ซี เจ นะ แต่ช่างมันก่อน เดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกัน เพราะว่า quest แม่งยาว ผมจะเอาคลิปเดียวเลย ไอ้ quest เนี่ย ไอ้ quest นั่นน่ะ ผมจะทำ quest นี้ก่อน โอเค เอ่อ photo
C J!
You got it?
opportunity อ่ะฮะ
Hey, my cousin just called me. He gave me a tip about a Ballas car going to San Fierro to score yay.
เฮ้ยหลานชาย บอเรส อ่ะฮะ
Shit. We gotta find out who's supplying those cats.
Read your mind, Holmes. I picked them up at the Mulholland intersection, and I'm trailing them now.
Okay, I'm coming to meet you.
โอเค ไปเจอกัน
Better make it fast, Holmes. These boys aren't hanging around.
เจอกันที่ไหนวะ ผมไม่เข้าใจ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปรับซีซ่าที่ เอ่อ เหมือนจะเจอพวกบาลาดอยู่แถวไหนไม่รู้อะเราต้องไปรับซีซ่าที่เลคคันทรี แล้วก็ อะไรสักอย่างอะเกี่ยวกับพวกบาลาดนี่แหละ เออช่างมันเถอะ เออ เราจะใช้ เอ่อ รถตำรวจแล้วกัน เราจะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ต้องขึ้นรถตำรวจมา ไป ไหนๆก็หยิบมาละ ก็ไปเลย โอเค คราวนี้มันไกลสัสๆเลย ตัดแน่นอน ตัดยาวๆเลย อันเนี้ย บ๊ายบาย โอเค เราก็ถึงที่นัดพบซีซ่าแล้วนะ ไปขึ้นรถ
Hop in, Holmes.
เฮ้ย ทางนี้โฮม โฮมไหนวะ ทางนี้พวกดิ เออ อ่ะ ขึ้นรถซีซ่า แล้วก็ตัดใช่ไหม กูจำได้ แล้วต้องไปที่ Angel Pine กูจำไม่ผิด กูจำได้นะ quest เนี้ย เอ่อ อ่าฮะ Angel Pine แน่นอน
We going?
เอ่ อ
They were headed over Angel Pine Way.
เราจะไป ที่ Angel Pine
Follow the road and maybe we can pick them up.
เออ ขับตามถนนไปเลย โอเค ขับรถไป Angel Pine ก็แม่งไกลเนาะ โคตรไกลเลย คราวนี้ก็ตัดแน่นอน มาถึงไปแล้วก็ตัด โอ้ อ่า ตอนนี้ผมก็ถึง Angel Pine เรียบร้อย กับหน้ารถที่เละเป็นขี้ มา อ้าว ชนอีก อ่า มา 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 ถอยหลัง ถอยหลังเข้าแม่งมา ถึงไอเจนพายแล้วเออชนไอ้เหี้ยรถแม่งขับยากจัง
Look where you going.
มาไปขึ้นไปบนหลังคาโอเค บนหลังคาแล้วก็ส่องกล้องถ่ายรูปผมจำได้จำ quest นี้ได้จำได้ดีเลยโอเค แล้วก็ปีนออกมา โอเค
What's up, dude?
โอเคเตรียมซูมเตรียมถ่าย โอเคไป โอเครอ target มา มันจะมาเมื่อไหร่ วะเนี่ย
There it is, Holmes.
นั่นไง โอเคเป็นพวกเอ่อมันก็คือ
Ryder, you shermhead.
ไรเดอร์ มึงมัน เหี้ย
This business is bigger than any gang, ese.
มันกำลังทำธุรกิจ
Ryder,
แก๊งมัน
little bitch.
ไอ้ไรเดนไอ้ลูกกะลีเรียบร้อย ส่วนนี้ก็จะคงจะเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งนั่นก็คือเอ่อชื่ออะไรนะ โอเค ถ่ายครั้งรูปหนึ่ง ไม่ติดหน้ามันไม่หันหน้ามา ไม่ติดอ่ะ ชิบหายละ ชิบหายถ่ายไม่ทันนะเนี่ย เอา เรียบร้อย quest fail วะ อ้าวไม่ fail อ่ะเรียบร้อย mission fail พ่อไง โอเคมีระบบใหม่ มันมีระบบ tip skip ด้วย เนี่ย
Hop in, Holmes.
ใครซื้อแท้ได้เนี่ยระบบนี้โอเค เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามี โอเคนี่ไงกด
Where we going?
tip skip ได้เอ
They were headed over Angel Pine Way.
อถ้าเกิดเราเคยทำมา แล้ว
Maybe we can pick them up.
เป็นระบบใหม่นะใครเล่นของปลอมหมดสิทธิ์ กูเล่นของแท้เว้ยโอเค tip skip มีเฉพาะของแท้ มันเป็นระบบใหม่ Rockstar เพิ่งอัปเดตมั้ง มาถ่ายรูป มีระบบ tip skip ด้วยไอ้เหี้ยเพิ่งรู้ มาถ่ายรูปต่อไอสัตว์เขาที่ขอให้ได้เหอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่ง fail fail แบบทุเรศอ่ะ โอเค มาเอาใหม่ อันนี้ต้องถ่ายหน้าชัดๆคือต้องถ่ายหน้าตรงเท่านั้นใช่ไหม แปลว่าเมื่อกี้ผมพลาดเองแหละ โอเค
There it is, Holmes.
โอเคมาละหนึ่งคนรถคันเดิม ของมึงเลย
Ryder, you shermhead.
โอเคไรเดอร์มึงมัน
This business is bigger than any gang, ese.
อีดอก มามามา
Ryder, little bitch.
ไรเดอร์ลูกกะลี <laughs> มา ดูซิหมอนี่ต้องถ่ายหน้าตรงมันให้ได้ใช่ไหมถ่ายมันเลยไม่ได้ด้วยนะต้องให้มันลงมาก่อน โอเค
This guy take himself real serious.
ติด โอเค
That's T-Bone Mendez.
นั่นที โบนแมนเดสอ๋อไอทีโบน
What now? Is that it?
นี่นี่เองทีโบนกระดูกสเต็ก แล้วมีอีกว่าวะอ๋อนี่ไงมีคนนึง ไอ้เหี้ยแล้วถ่ายไม่ติด
Hey, who's the gringo?
เอ้ยนั่นมันกริง โก้
I don't like the look of that guy. This more than a few thugs pushing product.
กูเห็น แล้วก็ไม่ชอบแล้วไอ้เหี้ยกริงโก้เนี่ย
It's a serious organization.
อ่ะฮะแล้วนี่มาแล้วไอ้เกย์กูจำได้แม่นเลยเชี่ยเกย์
How many of these clowns are there?
<laughs>
Ah, I know a pimp when I see one. They being clever about this.
อ่ะฮะ
It ain't no exchange of nothing incriminating.
โอเคไอ้เชี่ยเกย์เรียบร้อยเราได้ครบแล้วมีทีโบนมีไอ้เกย์แล้วมีอะไรนะโอเคกลับบ้านแล้วเราไปทำอะไรต่อกลับเลย quest จบแล้วใช่ไหมอ๋อมาส่งที่ปั๊มโอเคดีนะมีระบบ skip อะไม่งั้นกูขับรถยาวจริง
That was some heavy shit.
โอเคแม่ง โคตรเหี้ยเลย
We better split up and get out of here.
เออ เราต้องหนีไปจากที่นี่
I'll meet you back at the garage, eh?
ไปเจอที่โรงรถ
Coolio, we got what we came for anyway.
โอเค อ่ะเรียบร้อยจบ quest อันนี้ทำงานอันนี้ไม่เชิงทำงานไม่ได้เงินนะเพราะเราต้องการจะแก้แค้นอยู่แล้วนะโอเคไปกลับ บ้าน
Don't try to be no hero.
ไปโอเคแล้วเราก็กลับกันเลยไปเจออีก quest หนึ่งมาถึงบ้านสักทีโอ้ยเหี้ยโคตรไกลเลยแม่เย็ด
You still on it?
ไป quest ต่อไปคือเออจิสซี่อ้าวเริ่มเลย
Te sales ese.
ถ่ายจิสซี่ได้เท่เลย แม่งผู้ชายที่เหี้ยมาก
What are you looking at exactly? Ay, cabrón.
มา
Hey, man, you get them flicks developed?
เฮ้ย เราเป็นไงบ้าง อ่ะ
What's up, Woozie?
เฮ้ยว่าไงวู ซี่เฮ้ยเขา
Hey, Carl. I was just explaining to your brother-in-law that we were friends.
เออก็เลยจะอธิบาย เอ่อเรื่อง พี่ชายโอ
Oh, yeah?
เค
Well, look, Woozie, I need to get some info from you, man.
โอเคดูวู ซี่ แบล็
What exactly do you boys want to know?
อ่ะฮะ
Who are these putas, Holmes?
พูตาโฮมคืออะไร วะ
Why don't you go take a look?
These guys?
อะ
Yeah.
They're the Loco Syndicate.
หมอนี่เหรอ เป็น โลโก้ Syndicate ดู
They're pretty big time, I think. Don't have any dealings with them.
อ่ะฮะ
We don't touch blow. Now this guy runs things. I don't know his name.
โอเค เราไม่รู้จักชื่อ เขาส่วนไอ้นี่มันคือทีโบเมนเดสมัน
This guy is T-Bone Mendez. He's the muscle.
คือ
And who's that guy?
แล้วไอ้หมอนั่น อ่ะ
That's Jizzy B.
นั่นเจสซี่ บี
He's the biggest pimp in town.
เออมันเป็น โคตรพ่อโคตรแม่
He helps set up the deals. You know, uh, concierge of sorts.
อ่ะฮะ โอเคมองหน้ารู้ เลย ซีเจเอาไอ้เกต่อ
Hey, then he my way in. How I get to him?
เออเดี๋ยวไป จัดการเอง
Oh, Jizzy?
จิสซี่เหรอ
Jizzy runs the Pleasure Domes Club in that old fortress under the Gant Bridge.
จิสซี่ทำงานอยู่ ที่ดัมคลับแถวเออป้อมปราการเก่า อะไรมันสักอย่าง
Hey, good looking out, Woozie.
โอเคเจอกันบูซี่
No problem. Don't be a stranger.
All right.
อย่าหายไปล่ะโอเคโอเคเราจะไปจัดการไอ้จิสซี่แล้วนะไอ้เหี้ยเกย์ไปที่กับจิสซี่โอเคมาถึงตอนนี้เราก็ประชุมแผนเรียบร้อยนะฮะว่าเราจะไปตบไอ้จิสซี่ยังไงผมว่ามันก็ได้เวลาพอสมควรแล้วผมว่าตัด part เท่านี้เลยดีกว่าเดี๋ยวจิสซี่เดี๋ยวก็ทำ quest จิสซี่ทีเดียวซีโร่ทำซีโร่ทีเดียวเดี๋ยวลงเรียนขับรถก็ลงเรียนขับรถทีเดียวโอเคนะไว้เจอกัน